นี่ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงในป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะทำการปล่อยน้องลิงออกไปนะครับ ปล่อยเข้าป่านะครับ ถ้าน้องลิงเข้าป่าก็ปล่อยมันไปเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาหรือไม่นะครับ แต่ลองดูนะฮะว่ามันจะกลับมาหรือไม่นะ เสี่ยงเอานะครับผม นะครับ จะทำการปล่อยแล้วนะครับผม นี่ ปล่อยมันออกไปนะฮะ นี่ดูนะครับ <laughs> เฝ้า อย่าเฝ้า โตอย่าเฝ้า เฮ้ย จุบเชือกก่อน ไปเลย ไปแล้ว ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ตัวไปใส โอ้โห นี่ จบแล้ววันนี้ ดีใจมากเลย เนาะ น้องเนาะ นี่ มันเหมือนฮ้องไห้อ่ะ ทำไมโดนตาหรือเปล่า อะไรโดนตาฮะ <laughs> ดู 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 นี่ครับ ยังได้ โอ้โห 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 ลองจับดิ จับได้หรือไม่นะ <laughs> มาได้แล้ว ถ้าเข้าป่านะ โชคดีนะ ลองนะฮะ เราจะลองเดินป่านะครับผม ผมจะลองเดินป่าไปหาผลไม้นะฮะ นี่คือวิธีการหาผลไม้นะ เดี๋ยวผมจะสอนให้นะ ว่าผมหาผลไม้ได้ยังไง หรือหายังไงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่นะ แต่ลองไปดูนะฮะ ไปดูว่าจะมีหรือไม่นะครับผม มักให้นะฮะ แค่ได้ยินพี่ชัยว่านี่มีนะ ให้ผมมาหาเองเอานะครับผม ไม่รู้ว่าเราจะไปหาเจอหรือไม่นะฮะ เราเดินไปนะฮะ นะครับ น้องลิงตรงนั้นฮะ น้องลิงไม่หนีเลย ดูว่ามันจะติดตามเราหรือไม่นะครับผม เราดูไปกันเลยนะฮะ ไปนะฮะ วิธีการหาผลไม้เนี่ย อย่างแรกนะ วิธีแรกๆนะ เราต้องใช้หูฟังเสียงนกนะครับ เราต้องฟังที่เราจะไปอ่ะ หรือฟังตรงไหนก็ได้นะ ที่มีเสียงนกฮ้องนะฮะ อันนั้นก็แปลว่ามี มันมีผลไม้นะฮะ และได้ยินเสียงนกนะครับผม วิธีที่สองคือเราต้องมีกล้องนะฮะ กล้องที่สามารถซูมไกลๆได้นะฮะ ผมมีนะฮะ แต่ถ้าคุณไม่มีไม่เป็นไรนะฮะ ใช้เสียงฟังแล้วก็ไปดูตัวจริงเลยนะฮะ อันนี้จะเหนื่อยนะฮะ เหนื่อยกว่าที่เรามีกล้องนะฮะ ที่มีกล้องซูมไกลๆนะฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะฮะ ว่ามันใช่ผลไม้หรือไม่นะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะหาเจอหรือไม่นะฮะ คือต้นไฮมักไฮนั่นเองนะครับผม ไปเลยนะฮะ นี่ มานี่ ยังตามผมมานะฮะ น่าจะไม่หนีนะ ลองดูนะฮะ ตอนกลับมาน้องเหลงจะกลับกับเราหรือไม่นะครับผม ลองดูเลยนะฮะ เอ๊ะ ตามเรามา ตามเรามา <laughs> มา ผมอุตส่าห์เอามาปล่อยในป่าแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะกลับบ้านกับเราหรือไม่นะฮะ ถ้ากลับมาเราจับได้เนี่ย โอ้ เป็นของเราอีกครั้งนะฮะ ก็ไม่อยากจะปล่อยนะ อยากจะให้ลูกๆหลานๆได้ดู เลี้ยงให้เขาได้ดูอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปมันจะตามมา ตามมา นี่ นี่ มา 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 ไป นี่คือวิธีต่อไก่ป่าที่ไม่มีอุปกรณ์นะ เราสามารถใช้มือได้นะครับ ลองดูนะ เหนื่อยมาก ต้องใช้แรงลมนะ ทำให้เราเวียนหัว เป่าแบบใช้ลมแรงๆนะครับ ไก่ป่าอาจจะอยู่แถวๆนี้นะ น่ามีมากๆเลยนะครับ เข้าป่า เดินป่าคนเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เอาปืนติดตัวเลยนะครับผม มาตัวเปล่าๆเลย เพราะว่าเรามาหาผลไม้นะฮะ มาสอนวิธีหาผลไม้ และมาปล่อยตัวเล็งนะครับ เราเดินไปเลย ไม่เอาอะไรติดตัวเลยนะ เอาแค่มีดนะฮะ เพื่อตัดต้นไม้นั่นเองนะครับผม ดูไก่ป่าเขียนะนี่ ไก่ป่านะนี่ ป่า ที่พาเขียนะ แต่ไม่เคลียร์เท่าไหร่น่าจะมีสองสามตัวนะครับ แบบนี้มันน่ามีตัวไก่ป่ามากๆเลยนะครับ หรืออาจจะมีตัวฟอนต์นะ ดูในโทรศัพท์อาจจะมีแสงที่ชัดกว่าแจ้งกว่านะ แต่ดูนะนี่คือเหมือนจะมืดไปนะ เคยเห็นพรานเขามาล่าตัวฟันตรงนี้นะ นี่ตามเรามาเลยนะครับ อาจจะไม่หนีแล้วนะครับ นี่นะครับ อะไร ทำไมไม่หนีนะครับผม ไม่เป็นไรนะ เราจะรอดูโอกาสสุดท้ายว่าเราจะจับได้หรือไม่นะ คือแบบนี้เราจับมันได้เลยนะ นี่เราจับมันได้เลย มันกลัวเรามากๆฮะ ไม่รู้ว่าตรงนี้ไปมันจะมีให้หรือไม่นะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินป่านะ คนเดียวนะ โอ้ ดูนะครับ เราทะลุมา เราเดินตรงนั้นมานะฮะ เดินตรงนั้นมา เราทะลุมาตรงนี้นะครับ นี่ แต่เขาล้อมฮั้วแน่นมากๆนะ เราจะข้ามไปได้หรือไม่นะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราก็จะปีนลงไปนะ มาทะลุไฮ่หญ้าของชาวบ้านนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปรุดไปอยู่ตรงนั้น ซูมดูว่าจะเห็นมังไฮอยู่ตรงไหนนะครับ จะใช้กล้องซูมนะฮะ หรือเราจะดูว่ามีป่าที่ใหญ่ไปทางไหน เราก็จะเดินไปนะครับ โอ้ นี่ ดู นี่นะครับผม โธ่ วิวสวยมากนะครับ ตรงนี้ไปนะฮะ มันจะมีต้นไม้ที่ใหญ่กว่านะฮะ แล้วก็อาจจะมีมักไฮตรงนั้น แต่เรามีกล้องที่ซูมได้ไกลๆ เราไม่จำเป็นต้องเดินไปนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปนะฮะ ตรงนั้น กับบ้านตรงนั้นนะฮะ แต่ตรงนี้ถ้าเราจะหาเราไม่จำเป็นต้องเดินไปนะฮะ ขอบเขตบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่ๆ ใกล้ๆแบบนี้นะฮะ เราก็จะใช้กล้องซูมดูนะฮะ อ๋อ ภาพสวยมากๆเลยนะฮะ เดินมาทะลุแบบนี้ โอ้โห น่าจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ ผลไม้นะฮะ มังไฮนะครับผม ตามมา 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 <laughs> มันไม่กล้าหนีไปในธรรมชาติในป่าแล้วนะครับ มันตามผมอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะ มีโอกาสที่จะจับมันได้นะฮะ เราลองดูตอนสุดท้ายนะฮะ ตอนที่เรากลับบ้านเราจะจับได้หรือไม่ ถ้าจับได้เนี่ยโคตรดีใจเลยนะฮะ อ๋อ พี่น้องครับ นี่ ลืมเอาขากล้องมานะฮะ ขากล้องอะ ถ้าไม่มีขากล้องเราจะเหนื่อย เหนื่อยนะฮะ ปวดมือนะฮะ อ๋อ อาจจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ นะครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงนกเลย ค่อนข้างจะไกล เราอาจจะไม่ได้ยินฮะ ดู นี่ น้องลิง <laughs> ไม่กันนี่ ดูนะครับ ผมก็จะซูมดูว่า ขอบเขตบริเวณที่ผมซูมอ่ะ มันมีผลไม้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับผม ดูซูมนะฮะ
ต้นนั้นอาจจะใช่นะ เวลาซูมมาไกลๆ อ่ะ มันสั่นนะ ตัวเลนส์มันสั่นนะครับ ไม่ใช่ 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 ไม่มีผลไม้นะฮะ แต่เราก็ซูมไปตัวที่ใกล้ๆ ตัวนี้อาจจะคล้ายๆ เลยนะ คล้ายๆ มักไฮเลยนะครับผม จะซูมตัวสีเขียวนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ ถ้าใช่ก็จะเห็นผลไม้สีแดง สีเขียว หรือจะเห็นนกนะครับ ใช่ เราก็จะไปตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มันจะใช่ผลไม้หรือไม่นะฮะ มันไม่ใช่นะครับ มีหลายต้นเลยนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าต้นไหนใช่ผลไม้หรือไม่ใช่ เราก็ต้องซูมมานะครับ นี่คือตัวนี้นะฮะ ใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็จะเห็นนะฮะ นี่เราจะรู้นะ นี่ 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 ถ้ามันไกลเกินไปอ่ะ เราก็สามารถไม่ถ่ายวิดีโอนะ เราก็สามารถซูมมา ซูมมาแล้วเราก็ถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูปออกมามันชัดมากๆ นะครับ มันไม่ชัดถึงแบบชัดมากๆ แต่ก็มันก็ชัดแบบเรารู้อะว่ามันเป็นผลไม้หรือไม่นะฮะ นะครับผม นี่ เดี๋ยวเราก็จะซูมตรงนี้อีกนะฮะ มันมีสีเหลือง สีเหลืองคล้ายๆ หมากไม้อ่ะ มันเป็นใบไม้หรือไม่นะฮะ โอ้ นี่มันไม่ใช่หมากไม้นะ เป็นใบไม้นะครับผม โอ้ เมื่อกี้ดูไกลๆ อ่ะ มันคล้ายๆ กับผลไม้เลยนะฮะ แต่มันไม่ใช่นะครับ เราซูมออกมานะฮะ มันไกลมากๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะซูมตัวแบ้ให้ดูนะฮะ ตัวแบ้ที่คนเลี้ยงกินหญ้านะครับ มันอยู่ตรงนั้นนะฮะ เราจะซูมมาให้ดูนะครับผม นี่ครับ นี่ นี่คืออีกฝั่งที่เราจะชมหมากไฮนะ มันจะใช่หรือไม่นะ มันไม่ใช่เลยนะนี่ ถ้าใช่เราจะเห็นนกบินนะ เราจะเห็นหมากไม้สีแดง ตัวสุกที่ตัวไม่สุกนะครับ ก็จะมุมาฝั่งนี้ ตัวสุกๆ นี้ใช่หรือไม่นะ มันก็ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้มันจะใช่หรือไม่ มันก็ไม่ใช่นะครับ หมากไฮเนี่ยเป็นผลไม้ที่นกเนี่ยชอบกินมากๆ นะ ถ้าใช่เราก็จะเห็นนกนะฮะ ตรงนี้จะใช่หรือไม่นะฮะ มันก็ไม่ใช่ โอ้ สองสามต้นนี้มันจะใช่หรือไม่นะ ไม่ใช่ครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ตรงนี้มันไกลกว่านะ โอ้ ต้นนี้สงสัยนะฮะ สงสัยจะใช่นะ เราจะถ่ายรูปนะ มันไกลเกินไปก็เลยเห็นไม่ชัดนะครับ
ใช้กล้องหาไม่เจอแล้วนะครับผม แถวแถวนี้ไปถึงตรงนั้น แล้วก็แถวแถวตรงนี้นะฮะ หาไม่เจอ เอากล้องมองหาไม่เจอแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะลงตรงนี้ไปนะ มีไฮ่นะฮะ มีไฮ่ เพิ่งก็เก็บเกี่ยวกลับบ้านเสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนั้นนะฮะ มีไฮ่เนาะ เราไปดูว่ามันจะมีหนูนาหรือไม่นะครับ นี่ชาวบ้านมาทำไฮ่ทำนาตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีหนูนาหรือไม่ หนูไฮ่หนูนานะฮะ ถ้ามีเราก็จะเข้ามายิงนะครับผม นี่เราก็ทะลุมาถึงไฮ่ตรงนี้นะฮะ เราก็ดูว่ามันมีทางเดินของตัวหนูนา หนูไฮ่หรือไม่นะครับ นะครับผม มอเตอร์ไซค์เราอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราจะหาดู มีหรือไม่นะ ถ้าถึงเห็นบอนที่มีเราจะถ่ายให้ดูนะครับ ดูผลสุดท้ายนะครับ สุดท้ายน้องลิงเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปในป่านะฮะ ไปอยู่ไร่ตัวเองนะฮะ นี่ดูนะฮะ คือผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะฮะ ก็เลยเสี่ยงปล่อยเข้าป่านะ แต่ปล่อยมันไม่ไปเลยนะฮะเนี่ย ลูกจ๋าลูก ทำไมไม่เข้าป่าล่ะลูก นี่ครับ นี่ น้องเขา ลูกไม่กล้าไปในป่าเลยนะครับ <laughs> เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนาะ นี่นะลูก ลูกมา มา มา นี่ นี่ นี่เราจับได้นะครับ นี่ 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 <laughs> ผลสรุปนะก็คือลิงที่เราเลี้ยงหรือสัตว์ป่าที่เราเลี้ยงตั้งแต่เด็กอ่ะ มันไม่กล้าที่จะเข้าไปในป่าแล้วนะครับ ก็แท้จริงแล้วผมก็อยากปล่อยมันเข้าป่า เพราะเป็นสัตว์ป่าเนาะ อยากปล่อยมันเข้าไปอยู่ในป่าอีกเช่นเดิมนะครับ แต่มันไม่ไปแล้วนะครับ มันคือผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนาะ มันก็เลยไม่ไปในป่าแล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะเลี้ยงต่อนะฮะ ตามที่เรามาดูก็ไม่ค่อยมีตัวหนูไฮเยอะเท่าไหร่นะ หนูนานะหนูไฮนะไม่ค่อยมีนะ นี่ก็มีก็กินอยู่นะก็มีบางตัวกินอยู่นะ ถ้ามีโอกาสเราก็จะมาไต้ดูนะมาไต้มายิงดูนะผมนี่ มันก็กิน เล็กน้อยนะไม่ได้กินเยอะเนาะ ไปกลับบ้านไปนี่ลงมาแล้วนี่ขึ้นรถนะฮะ ไม่ปล่อยเข้าป่าแล้วปล่อยมันก็ไม่เข้าไปในป่านะฮะ นี่